ท่าไม้ตายที่มีคำว่า God อยู่ในชื่อมีอะไรกันบ้างไปเลยวู้ฮู้เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันมีท่าอะไรกันบ้างอ่ะ โอเคสำหรับ เหนื่อยไหวเฮีย มาเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ท่าไม้ตายแรกเลยดีกว่านะครับอย่างท่าไม้ตาย God Hand หรือว่าหัตถเทวะนะครับท่าไม้ตายนี้เป็นท่าไม้ตายประจำตัวของเอนโดซึ่งก็จะเป็นเอนโดนะครับที่ใช้ท่านี้ให้เราดูกันตอนที่2นะครับตอนที่เจอกับทีมโรงเรียนเทโคคุ เราจะเป็นเอนโดนะครับชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนขึ้นมานะฮะ <laughs> ชูมือขึ้นหมุนแล้วก็ตะโกนขึ้นมาว่าหัตเทวะเย พุ่งยื่นมือออกไปข้างหน้านะครับแล้วก็ทำการต้านลูกบอลเอาไว้นะไม่ให้บอลเนี่ยทะลวงมือเข้าประตูไปได้นะครับซึ่งถามว่าทะลวงได้เยอะไหมเหรอผมว่าทะลวงได้เยอะมากนะสำหรับท่าไม้ตาย God Hand นะแล้วหลังจากที่เวลาเซฟได้นะครับมันก็จะเป็นมือนะครับตึงสั่นแป๊บหนึ่งแล้วก็จู่ๆมือก็จะแตะพร้อมทั้งกับรวบบอลเข้ามาอยู่ที่กึ่งกลางมือของเรานะฮะเพื่อเป็นการบอกว่าเราเซฟบอลไว้ได้โดยท่าไม้ตายนี้เนี่ยเอนโดก็เป็นคนที่ทำให้เราเห็นเป็นคนแรกนะครับสำหรับในนักเตะแข้งสายฟ้านะแล้วก็อีกคนที่ทำได้เนี่ยก็จะเป็นตัวละครอย่างทาจิมุไคยูกินะครับตัวละครที่ชอบเอนโดเอาอย่างมากๆเลยเวอร์ชันของทาจิมุไคเนี่ยก็จะเป็นเวอร์ชันที่หัตถเทวะเนี่ยเป็นสีน้ำเงินนะฮะ ชูมือขึ้นเหมือนกันทำท่าทุกอย่างอะไรเหมือนกับเอนโดทุกอย่างเลยแต่ว่าท่าไม้ตายของทาจิมุไคจะเป็นสีน้ำเงินหมดเลยนะครับส่วนเรื่องการพัฒนาของท่าไม้ตายนี้เนี่ยก็จะพัฒนาไปถึงเป็นหัตถเทวะที่แท้จริงเลยนะในตอนที่ 68 หรือเปล่านะครับที่เอนโดเนี่ยใช้หัตถเทวะที่แท้จริงนะโดยลักษณะของท่าไม้ตายนี้ก็จะเปลี่ยนไปนิดนึงก็คือดูเหมือนว่าเวลาที่ชูมือขึ้นเนี่ยจะเกิดเป็นมือทองคำขึ้นมาเนี่ยก็จะมีแสงสีรุ้งนะครับปรากฏอยู่บนมือนะเป็นเหมือนแบบอะไรเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นแอนิเมชันมีไฟสีรุ้งอยู่นะฮะฉายอยู่รอบๆมือหัตถเทวะนะครับก็จะเป็นท่าที่พัฒนาขึ้นจนถึงขั้นสุดนั่นเอง พลังในการเซฟบอลนี่ผมคิดว่าก็โหดอยู่เหมือนกันนะ สามารถเซฟอัคคีสลาตันของโกเอจิได้นี่คือไม่ธรรมดาแล้วนะสำหรับหัตถ์เทวะในช่วงแรกๆนะครับ แล้วก็จะมีอีกเวอร์ชันหนึ่งก็คือเอนโดเนี่ยใช้เวอร์ชันเป็นหัตถ์เทวะ2มือเลย ตอนที่แข่งกับโรงเรียนเทคคุในรอบชิงฟุตบอลฟรอนเทียนะฮะ ก็จะเป็นเอนโดนะครับเซฟอยู่แต่ว่ามือเนี่ยมันจะแตกแล้วนะ โดนเพนกวินจิกไงนิ้วมันเลยเจ็บมันก็เลย เจ็บโว้ยเพนกวินเฮียมึงทีนี้เนี่ยเอนโดก็เลยบอกว่าต้องหยุดไว้ให้ได้เพนกวินนั่งโง่ออกไปเอนโดเนี่ยก็ได้ทำการยื่นมือซ้ายนะครับมาประจบประสานกันกับที่มือข้างขวาแล้วก็เกิดเป็นหัตถ์เทวะสองมือนะครับซัดเพนกวินแตกกันเรียงตัวเลยป้างโอ้โหไอ้เพนกวินกูแม่งเลยโดนหัตถ์เทวะซัดปิวเลยนะฮะแล้วเอนโดเนี่ยก็สามารถเซฟเพนกวินจักรพรรดิที่2ไว้ได้ส่วนอีกรูปแบบหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นรูปแบบที่ใช้ค่าป้องกัน3คนนะครับโดยจะเป็นเอนโดใช้หัตถ์เทวะเซฟแล้วก็ยังใช้เป็น double หัตถ์เทวะด้วยนะ ตอนที่เจอกับทีมโรงเรียนคิโดคาวะเซชวนเอ้ยไม่ใช่ <laughs> คิโดคาวะเซชู <laughs> มีคนพิมพ์มุกนี้มาผมก็เลยเอามาเล่นหน่อยก็แล้วกันโดยจะเป็นที่เอนโดเนี่ยเซฟไว้ก่อนแต่ว่าเหมือนจะตามไม่ไหวแล้วว่ะช่วงที่เอนโดกำลังจะมือแตกเนี่ยเอนโดก็ได้ล่าพันนาอะไรไว้ต่างๆนานาเลยนะโดยจะเป็นเอนโดที่บอกว่า นี่คือสายสัมพันธ์ของทุกคนก็จะขาดสะบั้นถ้าหากฉันแพ้ถ้าหากฉันเซฟไม่ได้ นี่คือภาระของผู้รักษาประตูยังไงล่ะ ไม่ไหวแล้ว ทีนี้เนี่ยคาเบยาม่าแล้วก็คุริมัสึเนี่ยก็เลยโดดข้ามมานะครับแล้วก็กัปตันระวังครับโดดลงไปอ่ะแล้วก็เอามือเนี่ยมาดันหลังเอนโดไว้ สามคนสามใจช่วยกันก็ต้องได้แน่นอน เซฟได้เรียบร้อย <laughs> สามคนก็เอาอยู่แต่ว่าถ้าเจอท่าไม้ตายหนักๆที่หนักกว่าสามเหลี่ยมสามประสานเนี่ยน่าจะไม่รอดนะสำหรับท่าไม้ตายหัตถ์เทวะนี้นะครับ ท่าไม้ตายต่อไปที่มีคำว่า God อยู่ในชื่อเนี่ยก็จะเป็นท่าไม้ตายที่ทุกคนเนี่ยน่าจะคุ้นเคยอย่างดีในซีซั่นที่1ท่าไม้ตายนี้ก็จะมีชื่อว่า God no สื่อบัญญัติเทวะนั่นเองนะครับสำหรับท่าไม้ตายประจำตัวของตัวอัลโฟดี้นะสำหรับท่าไม้ตายนี้เนี่ยก็จะเป็นท่าที่อัลโฟดี้เนี่ยใช้ในการแข่งฟุตบอลฟรอนเทียร์อินเตอร์เนชั่นแนลด้วยแล้วก็ฟุตบอลฟรอนเทียร์ระดับธรรมดาแล้วก็ในระดับโรงเรียนเอเรียเนี่ยก็ใช้อยู่เหมือนกันนะเรียกได้ว่าท่าไม้ตายนี้โผล่มาทุกซีซั่นเลยโดยจะเป็นที่อัลโฟดี้เนี่ยก็จะทำการหลับตานะครับแล้วก็ส่ายหัวแป๊บนึงรู้ออกไปสเทปจริงๆเป็นยังไงอ่ะแล้วก็เบ่งขึ้นมาแม่งเลยนะครับหลับตาก่อนแล้วทีนี้ก็เนี่ยก็จะมีปีกงอกขึ้นมาสองข้างนะครับจากด้านหลังของเขาแล้วตัวอัลโฟดี้เนี่ยก็จะลอยบอลขึ้นไปเหนือฟ้าแล้วตัวเขาก็จะบินตามขึ้นไป หลังจากนั้นเนี่ยอัลโฟดี้ก็จะไล่พลังรวมเอาไว้ที่บอลลูกเดียวนะครับแล้วก็บินขึ้นไปพร้อมกับเตะบอลมาปังเรียบร้อยนะครับโลไปซะเทมจริงเป็นยังไงบัญญัติเทวะปังเป็นท่าไม้ตายที่ยิงเดี่ยวแล้วแรงที่สุดแล้วมั้งในบรรดาฟุตบอลฟอนเทียทั้งหมดนะครับที่เอนโดแข่งนะ อัลโฟดี้นี่แหละที่ใช้พลังได้โคตรโหดบวกกับว่า มีพลังของน้ำเทพอควาอยู่ด้วยไงมันก็เลยดูโหดมากๆจริงๆท่าไม้ตายนี้เนี่ยก็มีมาทุกยุคสมัยเลยนะครับในตั้งแต่ซีซั่นที่1ซีซั่นที่2ซีซั่น3ก็ยังโผล่มาใช้อยู่โดยท่าไม้ตายนี้เนี่ยก็จะพัฒนาขึ้นไปตามแต่ละซีซั่นนะบัญญัติเทวะในซีซั่นที่2เนี่ยจะเป็นพลังที่แท้จริงของอโฟดี้และคือกูไม่ได้ใช้น้ำเทพอควายต่อไปแล้วไอ้น้ำเทพเฮียนั่นกูไม่ใช้แล้วแต่ว่าเราพลังที่แท้จริงของเขาเนี่ยมันก็ถือว่าโหดอยู่เหมือนกันนะสเกลพลังนี่ไอ้นั่นยังไม่ทันได้เซฟบอลเลยแตกแล้วเรียบร้อยนะครับเสียประตูไป1ประตูเลยแล้วก็ยังเป็นท่าไม้ตายที่ช่วยให้ไรมงเนี่ยได้ประตูตีเสมอบ้างขึ้นนำได้บ้างหรือว่าไล่มาเรื่อยๆได้บ้างบวกกับว่าตอนที่อโฟดี้อยู่กับไรมงเนี่ยช่วยไรมงได้โคตรเยอะเลยนะครับอันนี้จะปฏิเสธไม่ได้เลยถึงแม้ว่าตัวเขาจะเจ็บออกไปก็ตามนะแล้วก็ในซีซั่นที่3นี้เนี่ยตัวอโฟดี้ของเราก็ยังได้ใช้ท่าไม้ตายนี้เหมือนเดิมนะแต่ว่าเป็นท่าไม้ตายที่พัฒนาขึ้นไปอีกโดยจะเป็นบัญญัติเทวะที่แท้จริงนะครับหรือว่าชินโกโตโนโซท่าไม้ตายนี้เป็นช่วงที่ใช้ตอนที่เจอกับทาจิมุไคนะครับที่รักษาประตูแทนเอนโดอยู่โดยจะเป็นอโฟดี้ก็ไล่ทำท่าทุกอย่างปกตินะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากแต่อย่างใดแต่ว่าสเกลพลังเนี่ยน่าจะโหดอยู่เหมือนกัน แต่ว่าถึงแม้สเกลพลังจะโหดก็ตามแต่ว่าทาจิมุไคมีเหลือที่จะไม่พัฒนานะครับทาจิมุไคก็ทำการใช้หัดไร้ขอบเขตนะมุเกน the Hand นะเปิดมุเกนอย่างโกโจโดยการเซฟบัญญัติเทวะที่แท้จริงของอโฟดี้ไปได้ปุ๊บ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 โอ้โหยีมืออย่างเยอะมือเป็นล้านมือ สำหรับบัญญัติเทวะนี่ผมก็ให้เป็นอันดับนี้เลยก็แล้วกันมันก็โหดจริงๆนะสำหรับท่าไม้ตายนี้ ท่าไม้ตายต่อไปที่โหดกว่าบัญญัติเทวะเนี่ยก็คงจะพูดถึงท่านี้แล้วแหละก็จะเป็นท่าไม้ตายที่มีชื่อว่า God Break ท่าไม้ตายนี้ก็จะพัฒนาขึ้นมาจากบัญญัติเทวะเลยนะท่าไม้ตายนี้เนี่ยเกิดการใช้ครั้งแรกนะก็คือตอนที่ inazuma เจแปนเจอกับทีม Fire Dragon นะโดยตัวอโฟดี้ของเราก็อยู่ทีม Fire Dragon ด้วยอโฟดี้ของเราเนี่ยก็ทำการวิ่งรับบอลขึ้นมาครับแล้วก็ ยอดไปเลยฉันเองก็พัฒนาขึ้นเหมือนกันนะเจ้าโง่อันนี้เนี่ยอโฟดี้ก็หลับตาเหมือนเดิมอีกแล้วแต่ว่าปีกที่มันงอกมาเนี่ยมันใหญ่กว่าเดิมว่ะเฮ้ยแล้วแถมสีมันสวยด้วยนะ สีเหลืองอ๋อยมีขาวๆนิดนึงเนี่ยกระแสงจ้ากลายเป็นว่าถ้าไม่ตายนี้เนี่ยพลังเนี่ยย่อมโหดยิ่งกว่าเดิมโดยอโฟดี้เนี่ยก็จะทำการลอยบอลขึ้นไปอีกแล้วทีนี้เนี่ยก็จะม้วนหน้าหมุนตัวลงมานะพร้อมกับเอาบาทาเนี่ยฟาดไปที่บอลปังเรียบร้อยนะปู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 เรียกได้ว่าทรงพลังมากๆเลยสำหรับท่าไม้ตาย God Break โดย God Break เนี่ยก็จะมีอยู่เวอร์ชันเดียว <laughs> เพราะว่าโผล่มาซีซั่น3ซีซั่นเดียวเลย แล้วก็ไม่มีอีกแล้วนะสำหรับท่าไม้ตาย God Break อานุภาพของมันเนี่ยก็โหดมากๆเหมือนกันนะ สำหรับท่าไม้ตาย God Break นะครับเอนโดเนี่ยขนาดว่าแชมป์มาเด็กคุณธรรมนะยังเซฟแบบยังลุ้นอะว่าจะไหวหรือเปล่านะแต่สุดท้ายก็ไหวไงจนอัลโฟดี้ของเราก็ถึงขั้นต้องพัฒนาท่าไม้ตายต่อไปเลยนะครับอันนี้ก็ไม่พูดแล้วกันแต่ทาจิบุไคเนี่ยอันนี้ก็ไม่ไหวแน่นอนนะมือแตกเลยนะหัดไร้ขอบเขตกูพังกระจายไม่เป็นท่าเลยโอเคเดี๋ยวเราไปดูท่าไม้ตายต่อไปกันเลยนะฮะ ท่าไม้ตายต่อไปก็จะมีชื่อว่าท่าไม้ตายนี้มันชื่ออะไรวะ <laughs> ไม่ดูนานกูลืมแล้ว ท่าไม้ตาย God Cash นะหรือว่าฝ่ามือเทวะนะท่าไม้ตายนี้นะเป็นท่าไม้ตายที่เอนโดเนี่ยเป็นคนใช้
เป็นคนใช้
นะครับในตอนที่เจอกับทีมลิตเติ้ลกิกัน แต่ว่าจริงๆก็ใช้มาก่อนหน้านี้แล้วแหละแต่แค่มันยังแบบไม่สำเร็จสมบูรณ์ไง เพราะว่าท่าไม้ตายนี้เนี่ยกำเนิดขึ้นมาจากคำพูดของตาเอนโดเพียงแค่ไม่กี่คำเท่านั้นนะเอนโดเนี่ยก็เรียกได้ว่าสามารถจับใจความของท่าไม้ตายได้แล้วก็เห็นภาพท่าไม้ตายล่วงหน้าเลยว่าจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็ลองใช้แม่งเลยนะตอนที่แข่งกับทีมอะไรวะ มันชื่อทีมอะไรทีมกาชิวปะทีมกาชิวไอที่มันใช้พลังโปรแกรมอะไร RH อะไรสักอย่างจะไม่ได้ไปใช้โปรแกรมนี้แล้วเอนโดเนี่ยก็ดันเข้าใจความหมายของตาที่สื่อออกมาเพียงแค่ไม่กี่คำเท่านั้นก็เลยกลายเป็นว่าเห็นภาพฝ่ามือเทวะได้ล่วงหน้าเลยพร้อมกับทดลองใช้แม่งเลยนะก็กลายเป็นว่าปากปากปากเลยเซฟได้บ้างไม่ได้บ้างนะ แต่ท่าไม้ตายนี้ที่สำเร็จแล้วเนี่ยจะเป็นการที่เอนโดนะครับเอามือเนี่ยประสานไปที่หน้านะกำหมัดไว้แล้วก็ไขว้เป็นตัว X แล้วก็ ปล่อยพลังออกมาฟางแล้วทีนี้เนี่ยก็จะมี Stand ของตัวเทพตัวหนึ่งหรือเป็นจอมมารก็ไม่รู้นะมีผ้าคลุมสีแดงด้วยอย่างกับเอามาไล่ควาย <laughs> และเอนโดเนี่ยก็จะเอามือทั้งสองนะประกบเข้าด้วยกันนะครับแล้วก็เอามือต้านไว้ปังปูมปูมปูมนะเกิดเป็นสามมุมกล้องนะเห็นทั้งใต้ร่องดากเห็นทั้งด้านข้างเห็นทั้งด้านหน้านะปัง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 แล้วก็ทีนี้เนี่ยเอนโดต้านบอลไว้ก็จะมีการกระสั่นกระตุกเล็กน้อย แล้วก็หลังจากนั้นเอนโดก็จะสามารถเซฟบอลไปได้นะมีควันลอยออกมาจากบอลด้วยอย่างกระเสพกัญชามา <laughs> ถ้าไปตานี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าสามารถหยุดดับเบิลจอได้นะหยุดดับเบิลจอของตัวอะไรไม่รู้ของดราโก้นะครับในทีมเดเตอร์กิกันนะสูตรหน้าของทีมตอนนั้น เอนโดตอนแรกๆนี่เรียกได้ว่าหยุดไม่ได้เลยนะถ้าไม่ตายนั้นไอ้ดับเบิลจอเนี่ยแต่สุดท้ายเนี่ยก็ได้ฝ่ามือเทวะนี่แหละหยุดเอาไว้ได้นะครับอย่างถ้าไม่ตายนี้เนี่ยก็ยังพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆด้วยนะในช่วงที่แข่งกับทีมเดเตอร์กิกันนะโลโคโค่ที่พยายามยิงประตูใส่ inazuma เจแปนเรื่อยๆเนี่ยเอนโดที่แบบโดนรอบนึงไปแล้วนะท่าไม้ตายโดนทำลายเนี่ยแต่เวลาที่เอนโดจะเซฟท่าไม้ตายต่อไปเนี่ยก็จะพัฒนาขึ้นไปอีกก้าวกลายเป็นฝ่ามือเทวะ G2 แล้วเดี๋ยวก็เป็น G3 บ้าง แล้วหลังจากนั้นก็ช่วงที่เรียนจบเนี่ยเอนโดก็พัฒนาจนเป็น G5 เลยนะเกียร์5เลยอ่ะเกียร์5อย่างกับลูฟี่ <laughs> สำหรับท่าไม้ตาย God Break สำหรับท่าไม้ตาย God Catch นี่ผมบอกเลยว่าผมชอบท่านี้มากเลยนะท่านี้ผมชอบมากเลยเพราะว่าเป็นท่าไม้ตายที่เหมือนว่าจะมีเทพแล้วแบบไม่ใช่เทพธรรมดามีผ้าคลุมด้วยซึ่งมันน่าจะมีแบบยศอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอ่ะคือแบบเป็นเทพที่ยิ่งใหญ่แต่ไม่รู้ว่าเทพอะไรนะครับอันนี้ก็ไม่ต้องไปหาคำตอบหรอกแม่งไม่ได้เกี่ยวเลยกับเนื้อเรื่องเลยนะครับ <laughs> เป็นแค่ Stand เทพเฉยๆที่เอามาช่วยเอนโด มาเดี๋ยวเราไปดูท่าไม้ตายต่อไปกันเลยดีกว่านะครับท่าไม้ตายนี้เนี่ยปรากฏออกมาใน The Movie ภาคโกนะอันนี้ใครเนี่ยก็น่าจะรู้อย่างดีเลยนะสำหรับท่าไม้ตาย God Hand V นั่นเองนะ God Hand V ก็เป็นท่าไม้ตายที่เอนโดเนี่ยใช้ครั้งแรกใน The Movie นะครับในที่ไตมงเจอกับซีโร่นะฮะ ก็จะเป็นเอนโดเนี่ยทำท่าเหมือนจะใช้หัตถ์มารสยบฟ้าเลยนะหมุนหมุนหมุนแล้วก็บิดมานิดนึงเอ้ยติดโว้ยติดโว้ยหมุนไม่ออก <laughs> แล้วก็เอามือเนี่ยโหเรียกได้ว่าทุ่มพลังไปที่พื้นนะแล้วก็จะมีมืองอกมานะพร้อมกับติดปีกไปด้วยและเอนโดเนี่ยก็จะเอามือข้างซ้ายจับแขนข้างขวาไว้นะกันแขนหลุดไงเพราะว่าน้ำหนักมันเยอะจัดทำให้ตานี้แบบ ยกกว่าจะยกได้นี่ก็มือใหญ่เหลือเกิน ทีนี้เนี่ยเอนโดก็จะยกมือขึ้นมาแล้วพร้อมกับตะโกนคำว่า God Hand V ปูเนี่ยครับ รับบอลได้แบบเต็มเต็มเลยนะเซฟได้แบบอยู่หมัดเลยสำหรับท่าไม้ตาย God Hand V นะครับพัฒนามาจากเป็นหัตถ์เทวะที่พัฒนาการจนสมบูรณ์แล้วนะสำหรับท่าไม้ตาย God Hand V โดยเอนโดเนี่ยก็ใช้ท่าไม้ตายนี้อยู่หลายครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งตอนที่เจอกับหลายหลายครั้งนี่คือกี่ครั้งวะมากกว่า1ครั้งแล้วกัน <laughs> มากกว่า1ครั้งแล้วกันสำหรับท่าไม้ตาย God Hand V นะครับตอนแรกก็จะเป็นตอนที่เซฟประตูจากไอ้ดินน้ำลมไฟ Destroyer อะไรไม่รู้นั่นแหละท่าไม้ตายนั้น แล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็คือเอนโดเนี่ยใช้ตอนช่วยเฟรูนนะครับที่กำลังจะโดนผนึกโดยเบต้านะ เอนโดเนี่ยก็เลยใช้หัตถ์เทวะวีเนี่ยช่วยชีวิตเฟไว้พร้อมกับตัวเองเนี่ยโดนดูดหายไป โค้ชเอนโดเรียบร้อยนะอยู่ในลูกบอลเรียบร้อยแล้วก็กลายเป็นหิน <laughs> แข็งเลยทีเดียว God Hand V นี่เป็นท่าไม้ตายที่น่าจะโหดที่สุดในบรรดาหัตถ์เทวะแล้วมั้ง สำหรับท่าไม้ตาย God Hand V นะครับ ท่าไม้ตายต่อไปเดี๋ยวเรามาดูท่ายิงกันบ้างดีกว่านะอันนี้เป็นท่ายิงผมบอกกันแล้วกันเป็นท่ายิงก็คือท่าไม้ตาย โกดโด แคนนอนเรียบร้อย เอนโดคานอนนั่นเองนะที่ใช้ท่าไม้ตายนี้สำหรับท่าไม้ตาย God Cannon เนี่ยก็จะเป็นท่าไม้ตายที่คานอนนะวิ่งเตะบอลขึ้นไปด้านหน้านะและตัวเองเนี่ยก็จะวิ่งมาพร้อมกับหมุนหมุนหมุนกิ้งเป็น 4-5 ตลบปุ๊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 บไอ้เหี้ยนี่กูทำตั้งกี่เอฟเฟกต์เนี่ยนะทีนี้เนี่ยเอนโดคานอนก็จะหมุนตัวจนเสร็จแล้วพร้อมกับได้จังหวะหนึ่งก็คือเอาส้นตีนเนี่ยมาถีบบอลแม่งเลยเอาส้นตีนไปแดกไส้มึงเหี้ย <laughs> แล้วทีนี้ก็จะเบ่งแป๊บนึงแล้วก็บอกว่าปืนใหญ่ เทวะแล้วเตะแม่งไปเลยแล้วถีบแม่งออกไปนะครับเกิดเป็นพลังที่รุนแรงจริงๆนะสำหรับท่าไม้ตาย God Cannon นะครับโดยไอเจ้าประตูของใครอะโอเกอร์อะมันไม่สามารถเซฟได้เลยนะในตอนที่แบบมันใช้ท่าไม้ตายที่2เซฟอะแต่สุดท้ายพอแบบใช้ท่าไม้ตายที่3แม่งเซฟ God Cannon ได้เฉยเลยเฮียแม่งทำไมมึงเพิ่งมาเปิดใช้ตอนนี้วะมึงก็ไปเสียประตูแล้วจริงแม่งนั้นใช้ท่าไม้ตายที่2อยู่ไง อ่ะนอกเรื่องไปเดี๋ยวเราจะหลุดจากคำว่า God Cannon ไปนะครับ <laughs> ท่าไม้ตาย God Cannon ก็เอนโดคานอนนะเป็นเจ้าของท่านี้สืบทอดเจตนารมณ์ของเอนโดมาอย่างดีเลยสำหรับเอนโดคานอนนะครับท่าไม้ตายที่แบบเป็นหัตถ์เทวะหรือเป็นอะไรที่เกี่ยวกับเทวะเทวะเนี่ยก็สืบทอดต่อจากเอนโดมาหมดเลยนะมีอะไรอีกพอเหอะ เดี๋ยวเราไปดูถึงท่าไม้ตายต่อไปเลยแล้วกันอันนี้ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับสำหรับ God Cannon นะมันมีแค่นี้จริงๆ สำหรับท่าไม้ตายต่อไป God Win หรือว่า วายุเทวะนะครับ เป็นท่าไม้ตายประจำของเทนมะ ท่าไม้ตายนี้นะครับของฟุตบอลร้องไห้ <laughs> โดยเทนมะเนี่ยก็จะทำการนะครับใช้ท่าไม้ตายนี้อย่างไรท่าไม้ตายนี้เนี่ยใช้การอย่างไรนะครับก็จะเป็นเทนมะที่หมุนแบบอะไรนะเขาเรียกว่าบิดขึ้นมาข้างหน้าป้างแล้วก็ บอลเป็นสายฟ้าเป็นสายไฟลงมาเลยฟุบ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 แล้วทีนี้เนี่ยเทนมะก็จะพุ่งเตะออกไปนะครับในทีนี้บอลก็จะพุ่งไปข้างหน้าพร้อมกับเทนมะเนี่ยพุ่งตามมาแล้วปะมึงจะหนีกูบอลเหี้ย <laughs> แล้วทีนี้เนี่ยเทนมะก็จะเบ่งแป๊บนึงนะลากก็ง้างส้นตีนมาอย่างกับไหว้ครู แล้วก็รอแป๊บนึง แล้วเทนมาก็จะตะโกนว่าวายุเทวะปังเรียบร้อยเตะบอลขึ้นไปฟูมฟูมฟูมเป็นแบบวายุที่รุนแรงจริงๆนะสถานไม่ตายวายุเทวะเนี่ยว่า God Wind นะครับโคตรแรงจริง ในตอนที่ติดอาวุธเนี่ยโคตรแรงนะสำหรับท่าไม้ตาย God Wind ในตอนที่ในภาคโคโนสโตนที่เจอกับทีมเดอะลากูนอันนี้เรียกได้ว่าแรงมากๆจริงๆทั้งอัดพลังมาที่บอลทั้งแบบเทนมาติดอาวุธมาจีนเปกัสซัสอาร์ติดอาวุธเนี่ยแล้วก็สุดท้ายจบด้วยท่า God Wind เนี่ยผมบอกเลยว่าแม่งใครก็หยุดไม่อยู่นะสำหรับท่าไม้ตาย God Wind นะครับที่ติดอาวุธเต็มที่ ทีนี้เนี่ยก็มีช่วงหนึ่งที่ใช้ในตอนที่เจอกับทีมอะไรนะ ทีมอะไรวะผมจำไม่ได้อะไม่รู้ชื่อทีมมันอะจำไม่ได้แล้วแต่มันอยู่ในภาค The Movie แดนบอสกิอะ ที่เทนมาเอาแบบ เซนไทนามาคิไดแล้วก็วิ่งแม่งขึ้นไปเลยพวกเราจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาดแล้วก็พุ่งไปเลยนะทำการล่า God Wind นะเตะอัดไอ้ผู้รักษาประตูที่ชื่อว่าอะไรอ่ะมันชื่ออะไรโลตัสปะวะเฮีย <laughs> มันชื่อโลตัสปะวะโลตัสคาโฟอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ <laughs> ช่างหัวมันเถอะนะแล้วเทนมาก็ใช้ God Wind เตะอัดไอ้เจ้านี่เนี่ยเข้าอัดตรงตะข่ายไป ท่าไม้ตายนี้ก็ยังใช้อีกนะในตอนที่แบบอยู่ในภาคโกกาซี่นะก็ยังมีใช้อยู่เหมือนกันสำหรับ God Wind นะก็เป็นท่าไม้ตายที่ unguardable อ่ะเซฟไม่ได้ไม่สามารถหยุดได้นะครับสำหรับท่าไม้ตาย God Wind นะไม่มีใครหยุดได้จริงๆท่าไม้ตายนี่ ท่าไม้ตายต่อไปนะครับก็คงอยู่กับเดนบอสกิเหมือนเดิมแต่ว่าจะคงเป็น God อีกแบบหนึ่งก็คือ God Hand Double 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 แล้วก็ไม่รู้นะเต็มหมดเลยนะครับเป็นท่าไม้ตายของเทนมะนะที่ใช้ในการหยุดพลังของฟรานเอาไว้นะครับตัวละครสาวนะที่น่ารักที่สุดใน The Movie นั่นแหละจริงๆน่ารักที่สุดแล้วในบรรดา The Movie นั้นนะครับเป็น waifu อีกคนนึงเลยสำหรับนักเตะแข้งสายฟ้าเทนมะเนี่ยก็จะทำการใช้ง้างมือขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็กำเอาไว้หลังจากนั้นเนี่ยเทนมะก็จะกางมือแล้วก็ตะโกนไป God Hand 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 ยื่นไปมือหนึ่งก่อนมือขวาทีนี้เนี่ยก็ตามด้วยมือซ้ายนะครับทำท่าเหมือนกันเลยแล้วก็ตะโกนคำว่า double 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 เสียงสะท้อน <laughs> กูทำเองก็ได้นะครับเสียงสะท้อน แล้วทีนี้เนี่ยเทนมาก็จะใช้สองมือเนี่ยต้าพลังทั้งหมดของบอลเอาไว้นะครับ เทนมาเนี่ยแบบโดนดันกลับขึ้นมา ไม่ไหวแล้วเว้ย เรียบร้อย ยังไม่ตายไม่ตายไม่ตายใจเย็นใจเย็นทีนี้เนี่ยเพื่อนๆของเทนมานะก็เอามือมาดันเอาไว้นะทำเหมือนตอนที่เอนโดเนี่ยกำลัง save พลังของฟรานนะไม่ให้มาทำลายพวกเทนมะไปได้แล้วเอนโดเนี่ยก็จะมีทั้งเพื่อนอะไรมาช่วยดันอะไรเต็มไปหมดเลยก็เลยดันไว้ทั้งหมดเลยรวมถึงพวก LBX ด้วยนะพวกที่คนที่ใช้หุ่นยนต์อะไรก็ไม่รู้นะครับนี่ผมก็ไม่เคยดูเหมือนกันนะมันแค่มา crossover ใส่กันเฉยๆแล้วทีนี้เนี่ยเทนมาก็จะใช้พลังทั้งหมดนะครับรวมถึงพลังของเพื่อนๆสัตว์สมบัติพวกเราทำการ save พลังของฟรานไปได้แล้วก็ทำให้ฟรานเนี่ยสงบจิตใจลงได้นะหลังจากที่จิตหงุดเงี้ยวมาหลายนาน มาหลายนาที <laughs> โคตรนานจริงสำหรับ God Hand Double เนี่ยถ้าเอาพลังในเกมนะสเกลในเกมผมว่าก็โหดโหดโหดพอๆกันกับ God Hand V เลยจริงๆสำหรับ God Hand Double นะครับแต่ส่วนใหญ่ในเกมอ่ะก็ไม่ค่อยมีใครเอาเทนมาไปเล่นเป็นโกหรอกจริงๆนะครับเพราะว่าถ้าไม่ตายที่โหดกว่า God Hand Double เนี่ยมันก็มีถมเถไปเยอะแยะแต่ไปขายถั่วเลยไปหมด โอเคท่าไม้ตายสุดท้ายหรือเปล่าไม่รู้อาจจะอันดับที่9แล้วมั้งน่าจะอันดับที่9นะครับสำหรับท่าไม้ตาย God Hand เรามามี V ใช่ไหมมันมี W มันก็ต้องมี X God Hand X นะครับหัตเทวะ X นี่ไง save เอาไว้นะครับปุ๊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 บโหดมากนะแค่ท่าไม้ตายนะ ท่าไม้ตายนี้ก็จะเป็นท่าไม้ตายประจำตัวของโลโคโค่นะครับผู้เล่นของทีมเมเตอร์กีกันนะครับหรือว่าลูกศิษย์ของตาเอนโด หลายฉายาเหลือเกินสำหรับตัวคนแล้วก็ God Hand X เนี่ยเป็นท่าไม้ตายที่โลโคโค่เนี่ยใช้ครั้งแรกให้เราเห็นนะครับตอนที่เจอกันในตอนที่123แบบตลอดทั้งเกมนะทุกเกมที่แบบทีมเมเตอร์กีกันแข่งมาเนี่ยไม่เคยปรากฏอะไรเลยนะครับว่าโลโคโค่เนี่ยใช้ท่าไม้ตายนี้ไปหรือเปล่าไม่มีการเผยพูดถึงเลยแม่งแค่เตะธรรมดาธรรมดาแม่งก็ชนะได้แล้วสำหรับทีมมิสเตอร์กิกันนะครับแต่พอมาเจอกับทีม inazuma เจแปนเท่านั้นแหละโอ้โห กลายเป็นว่าทำไม inazuma เจแปนมันหยุดได้หลายลูกเหมือนกันวะ <laughs> แล้วมันก็ยังสามารถทะลวงประตูได้ด้วยนะ <laughs> ก็อะไรก็ไม่รู้ทำไมแบบพอทีมอื่นแม่งดูโหดจังแต่พอเจอกับทีม inazuma เจแปนคือต้องสูสีต้องแบบหยุดได้ต้องแบบ มีพลังแตกบ้างอะไรบ้างครับ nerf โดน nerf โดน nerf จริงถ้าแบบที่ถ้าให้ทำแบบที่ผ่านมาเลย inazuma เจแปนคงไม่มีทางได้แชมป์หรอกไอ้เหี้ย <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราพูดถึงวิธีการใช้ท่าไม้ตายนี้กันบ้างดีกว่านะครับสำหรับท่าไม้ตาย God Hand X ก็จะเป็นทางที่โลโก้เนี่ยเอามือมาไขว้กันประสานกันที่ตรงกลางหน้าอกนะครับแล้วก็ทำเป็นตัว X นะแล้วทีนี้เนี่ยโลโคโค่ก็จะพุ่งไปพร้อมกับกำมือทั้งสองข้างนะโดยเอามือขวาเป็นมือนำแล้วก็พุ่งมารับบอลอย่างเต็มกำลังปึ้งหัตเทวะ X นี่ไงเซฟบอลไปได้นะครับด้วยมือที่แบบโคตรมหึมานะจริงๆสำหรับท่าไม้ตาย God Hand X นะครับโดยท่าไม้ตายนี้เนี่ยก็จะพัฒนาขึ้นไปถึงเป็นนี่เลยนะพัฒนาขึ้นไปถึงเป็น God Hand X ใหม่ด้วยนะครับคือพัฒนาแบบจนแบบเป็นถึงขั้นใหม่ได้อะremaster นะครับ ทำให้เพนกวินจักรพรรดิของคิโดเนี่ยเหงาเลยนะและคิโดเนี่ยถึงขั้นเหงื่อแตกเลยนะ พัฒนาขึ้นไปอีกอย่างนั้นเหรอไอ้วิเชียนี่แม่งมึงจะโหดไปไหนเนี่ยซึ่งท่าไม้ตายนี้เนี่ยก็จะมี2คนด้วยกันนะที่ใช้นะครับโดยจะเป็นโลโคโค่แล้วก็ ผู้รักษาประตูมันชื่ออะไรอ่ะไอ ไคเซนโตอะไรจำไม่ได้แล้วไออีกคนหนึ่งอ่ะผู้รักษาประตูเบอร์2ของทีมเตอร์กิกันน่ะอันนี้ผมนึกชื่อไม่ออกจริงนะอันนี้ก็ใครรู้ก็ช่วยบอกทีกันแล้วกัน โดยท่าไม้ตายนี้ก็จะพัฒนาขึ้นโดยที่คนที่สอนนี่แหละเป็นคนใช้ทำให้เกิดเป็นหัตเทวะ X ใหม่ได้ไงแล้วหลังจากนั้นก็จะไม่เห็นท่าไม้ตายนี้อีกแล้วนะเพราะว่ามือมันแตกบ่อยเกิน <laughs> มือมันแตกบ่อยเกินนะสำหรับท่าไม้ตายก็หัตเทวะ X มาอันดับสุดท้ายดีกว่านะจะเป็นใครจะเป็นใบไหนเอ้ยไม่ใช่ใบไหนใบไหนนั่นมันยูกิไอเวน จะเป็นท่าไม้ตายของใครหรือว่าท่าไหนหรือว่ามีพลังยังไงอันนี้ผมก็ขอบอกเลยนะว่า ท่าไม้ตายนี้มีชื่อว่าก๊อตนั้นน่ะนะน้องนะพี่เหงาอ่ะพี่แบบอยากได้ความอบอุ่นทุย <laughs> ไม่ใช่ไอเวนหมดแล้วจริงท่าไม้ตายที่แบบมีคำว่าก๊อตอยู่เนี่ยนี่ผมนึกไม่ออกจริงว่ะแต่ว่าท่าไม้ตายที่ดูมีความใกล้เคียงที่มีความแบบเป็นก๊อตอยู่ในชื่อเนี่ย ถ้าจะมีนะก็น่าจะเป็นท่าไม้ตายนี้แหละที่ผมแบบเอามาแถมให้แล้วก็แล้วกันสำหรับท่าไม้ตายโอเมก้า the Hand นะครับหรือว่า ฮาเทวะโอเมก้า โดยจะเป็นภาคไทยเนี่ยเขาพากไว้นะว่าเป็นหัตเทวะโอเมก้านะเขาพากไว้อย่างนี้ผมก็เลยเอามาพูดแล้วกันเพราะว่าลักษณะท่าทางหรืออะไรเนี่ยมันก็มีความคล้ายกันกับหัตเทวะทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นการชูมือขึ้นแล้วก็เกิดเป็นหัตเทวะที่โคตรจะมหึมานะแม่งอย่างกับมือไททัน แล้วทีนี้เนี่ยเอนโดก็ใช้มือทั้งใหญ่ยักษ์ของเขาเนี่ยแหละในการเซฟบอลแบบเซฟลูกเตะเอาไว้นะครับแล้วก็จะได้อยู่แป๊บนึงนะ แล้วก็มาคิดบอกคาแล้วก็ เซฟบอลไปได้นะครับสำหรับท่าไม้ตาย God Hand เอ้ยโอเมก้า the Hand นะครับหรือว่าหัตเทวะโอเมก้าในฉบับภาคไทยโดยจะเป็นเอนโดเนี่ยเซฟบอลจากเดสเบรกเลยนะพลังทั้ง3ที่ประสานกันระหว่างทีมโอเกอร์โอ้โหกองหน้าที่โหดที่สุดนะครับสำหรับบาดับแล้วก็อีก2ตัวใครก็ไม่รู้นะพี่ไม่รู้จัก <laughs> รู้จักตัวเดียวคือเอนโดเนี่ยรับท่าไม้ตายนี้ตรงๆเลยนะคือเรียกได้ว่าทุกคนได้แต่ยืนมองแล้วก็ส่งเสียงเรียกเอนโดเอนโดกัปตันกัปตันเอนโดเอนโดโหคือมึงเรียกอย่างเดียวมึงไม่ทำเหี้ยเลยนะคือมึงรอให้กูเนี่ยเจอกับลูกเตะคนเดียวเลยไงมึงไม่ช่วยมึงไม่คิดจะช่วยกูบ้างเลยเหรอแทนที่จะแบบเข้ามารับเป็นกระสอบทรายหน่อยก็ได้ แล้วก็ปลิวไปเรียงตัวไม่ให้แม่งยืนดูเอนโดเซฟไอ้เหี้ยเนี่ยแบบกองหลังทั้งทีมแม่งโหดแม่งเหี้ยที่ไหน <laughs> อันนี้ผมก็อยากจะด่าเหมือนกันนะคือมึงแทนที่มึงจะเข้ามาไม่มึงไม่เข้ามามึงยืนดูเอนโดเซฟแล้วก็ไม่มาหยุดบอลด้วยแม่งมึงเล่นบอลภาษาอะไรเนี่ยถามจริง <laughs> แต่ว่าอันนี้มันก็เป็นการ์ตูนนะมันก็แบบโชว์พลังของเอนโดคนเดียวไงเพราะว่าเอนโดก็ต้องเป็นคนที่แบบเผชิญหน้ากับความยากลำบากมากๆอยู่แล้วแล้วทีนี้เนี่ยก็จะให้อวยหน่อยก็แล้วกันเอนโดนะครับที่ใช้หัตถ์เทวะโอเมก้าในการหยุดท่าประสาน3คนเดสเบรกไปได้โหดจริงนะท่าไม้ตายนี้เนี่ยแล้วก็เป็นท่าไม้ตายที่ผมชอบมากที่สุดตลอดกาลเลยสำหรับ ท่าไม้ตาย God ทั้งหมดนะครับที่ผมยกมาพูด โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับท่าไม้ตายที่มีคำว่า God อยู่ในชื่อท่าไม้ตายทั้งหมดที่ผมรวบรวมมา 10 อันดับนะฮะใครที่คิดเห็นอย่างไรหรือว่ามีท่าไม้ตายไหนที่อยากจะมาคอมเมนต์เนี่ยก็สามารถพูดแล้วก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยก็สำหรับอันนี้ก็มาเปลี่ยนโปรเจกต์หน่อยก็แล้วกันอย่างที่ผมเกริ่นไปตอนต้นคลิปนะเพราะว่าผมรู้สึกว่า ทำไอ้กว่าจะมาเป็นนักเตะโน้นนักเตะตัวนี้นักเตะตัวนั้นอะไรผมรู้สึกว่ามันอาจจะเดิมๆไปมั้งอาจจะแบบไม่มีลูกเล่นอย่างอื่นเลยก็เลยเปลี่ยนมาทำอันนี้บ้างแล้วกันนะครับแต่ว่าไอ้โปรเจกต์นั้นก็ยังจะคงอยู่นะยังทำอยู่ จะคลิปมาตอนไหนก็รอติดตามดูกันแล้วกันนะครับสุดท้ายนี้ผมก็ขอฝากไว้อย่างหนึ่งเลยก็คือกดไลค์กด Subscribe เอาไว้ให้ด้วยกันแล้วกันนะเพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ของช่อง Palm Kurenai นะสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้แหละไปละสวัสดีทุกคนบ๊ายบายเจอกันขอให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข